คอหวยแตกตื่น เลขหางประทัด 1,000 นัด งานพิธียกยอดเมรุขึ้นประดิษฐานบนยอดบุษบกเมรุ ณ วัดพิบูลสัณหธรรม เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 12 เมษายน 2568 ที่บริเวณวัดพิบูลสัณหธรรม ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีพระมหาญาณันทร อธิปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพิบูลสัณหธรรม เลขานุการเจ้าคณะตำบลสุรศักดิ์เขต 2 และประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ โดยในวันนี้ได้ยกยอดเมรุขึ้นประดิษฐานบนยอดบุษบกเมรุ ณ วัดพิบูลสัณหธรรม เพื่อบ่งบอกให้ประชาชนและชาวบ้านได้ทราบถึงการก่อสร้างของเมรุและความคืบหน้า หลังจากนั้นทางวัดได้มีการจุดประทัด เสียงประทัดดังอย่างต่อเนื่องนานหลายนาที ท่ามกลางการลุ้นระทึกของบรรดาคอหวย และสิ้นเสียงประทัด ต่างกรูกันเข้าไปส่องเลขหางประทัดทันที ได้แก่เลข 3 ตัว 145 และเลขท้าย 2 ตัว 28 ประชาชนจึงนำโทรศัพท์มือถือเพื่อถ่ายรูปและนำไปเสี่ยงโชคในวันที่ 16 เมษายนนี้ค่ะ ทางด้านพระมหายานันทร อธิปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพิบูลสัณหธรรม เลขานุการเจ้าคณะตำบลสุรศักดิ์เขต 2 ได้เปิดเผยว่า การก่อสร้างเมรุที่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้ทางวัดได้สร้างมาแล้วกว่า 60% สำหรับการสร้างเมรุเป็นสาธารณประโยชน์อันใหญ่หลวงต่อพุทธศาสนิกชน และอีกประการหนึ่งคือ งานฌาปนกิจศพผู้ยากไร้ ผู้ยากจน ผู้ขัดสน ผู้ไร้ญาติขาดมิตร ทางวัดจัดพิธีฌาปนกิจให้ฟรีค่ะ โดยไม่คิดเงินในทุกๆรายการ ไม่ว่าจะเป็นการสวดพระอภิธรรม ทำบุญ 7 วัน ทำบุญอัฐิ ในทุกๆรายการ จะไม่เก็บปัจจัยแม้แต่บาทเดียว หากเมรุหลังนี้เสร็จไว ก็จะเป็นประโยชน์ต่อญาติโยมในการฌาปนกิจสังขารผู้วายชน ทั้งบุคคลทั่วไปและผู้อนาถา ผู้ไร้ญาติขาดมิตร จึงขอเจริญพร สำหรับผู้มีจิตศรัทธาเรียนเชิญร่วมบุญทุกกองบุญ ได้ที่สังฆทาน ศาลามหาทรัพย์ หรือออนไลน์ธนาคารกรุงไทย วัดพิบูลสัณหธรรม 2730317619 หรือสแกน QR Code ติดต่อสอบถามพระมหาญาณันทรเจ้าอาวาส 0852508774 พระวรสิทธิ์เลขานุการ 0943467396 News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน